ความหึงหวงเป็นอารมณ์ที่หลายคนรู้จักดี มันอาจจะโผล่มาเมื่อเห็นแฟนคุยกับคนอื่น หรือเมื่อเพื่อนสนิทดูสนิทกับคนอื่นมากกว่ากับเรา บางคนบอกว่า ความหึงคือเครื่องพิสูจน์รัก แต่บางครั้งความหึงเกินไป กลับทำลายความสัมพันธ์จนไม่เหลืออะไร EP นี้จะพาคุณเจาะลึกจิตวิทยาของความหึงหวง ทั้งต้นเหตุ ผลกระทบ และวิธีจัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขี้หึง หรือถูกคนรักหึงเกินไป ก็มาหาคำตอบด้วยกัน หลายคนเข้าใจผิดว่า ความหึงคือการแสดงความรัก ถ้าคนรักหึงแปลว่าเขารักเรามาก หรือถ้าเราไม่หึง เราคงไม่รักเขาพอ แต่จริงๆ แล้ว ความหึงเป็นสัญญาณของความกลัวสูญเสีย การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และความไม่มั่นใจในตัวเองและความสัมพันธ์ ในระดับที่เหมาะสม ความหึงอาจช่วยให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าความสัมพันธ์ และใส่ใจคนรัก แต่เมื่อเกินพอดี มันกลายเป็นพิษทำให้เกิดการควบคุม การขี้ระแวง และความขัดแย้งไม่รู้จบ รากเหง้าของความหึงหวงมาจากหลายปัจจัย 1. ความกลัวการสูญเสีย หากเรากลัวว่าจะถูกทิ้ง หรือสูญเสียคนรัก เราอาจรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเขาอยู่กับคนอื่น ความกลัวนี้อาจมาจากประสบการณ์ถูกทรยศในอดีต หรือการไม่มั่นใจในคุณค่าตัวเอง 2. ความไม่มั่นคงในตัวเอง หากเรามีภาพลักษณ์ตัวเองที่ไม่ดี คิดว่าตัวเองไม่ดีพอ เราจะง่ายต่อการคิดว่าอีกคนจะเลือกคนอื่นที่ดีกว่าเราทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและหึงหวงได้ง่าย 3. การเปรียบเทียบทางสังคม social media และวัฒนธรรมที่ยกย่องความสำเร็จและความสวยงามทำให้เรามองว่าคู่ของเรามีตัวเลือกมากมาย สร้างความกังวลว่าจะถูกแทนที่ รูปแบบการแนบอันไม่ปลอดภัย คนที่มี attachment style แบบกังวล อาจต้องการการยืนยันจากคนรักมาก และหวาดกลัวการถูกทิ้ง จึงมักมีความหึงหวงสูง เมื่อความหึงหวงเกิดขึ้น เราสามารถจัดการด้วยวิธีนี้ได้ 1. รับรู้อารมณ์ สังเกตเมื่อความหึงปรากฏ แทนที่จะตีความทันที ลองนั่งกับความรู้สึกนั้น และถามตัวเองว่าเราเศร้าหรือกลัวอะไร รากเหง้าคืออะไร เมื่อรู้ต้นตอจะง่ายต่อการจัดการ 2. สื่อสารอย่างเปิดใจ บอกคนรักอย่างสงบว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เช่น เมื่อเธอพูดถึงแฟนเก่า บางทีฉันรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะฉันกลัวถูกเปรียบเทียบ การบอกความรู้สึกของตัวเองโดยไม่กล่าวโทษ ช่วยให้ทั้งสองคนเข้าใจและหาทางออก 3. เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง ทำสิ่งที่ทำให้คุณภาคภูมิใจ เช่น ฝึกทักษะใหม่ ออกกำลังกาย หรือดูแลตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองจะช่วยลดการเปรียบเทียบและความกลัวว่าจะไม่ดีพอ 4. สร้างความไว้วางใจ ความเชื่อใจไม่เกิดขึ้นทันที แต่ต้องสร้างผ่านประสบการณ์ซ้ำๆ พูดคุยเกี่ยวกับความคาดหวัง และรักษาสัญญาเล็กๆ น้อยๆ กับคนรัก เช่น ตอบข้อความเมื่อบอกว่าจะตอบ ตรงเวลา สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สร้างความมั่นคง 5. จำกัดการเปรียบเทียบ หาก social media ทำให้คุณรู้สึกหึงหวงหรือไม่พอใจ ลองลดเวลาใช้ หรือแทนที่จะดูชีวิตคนอื่น ให้ใช้เวลาไปกับพัฒนาตัวเองและความสัมพันธ์ของคุณ 6. ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากความหึงหวงรุนแรงจนกระทบชีวิตประจำวัน นักจิตวิทยาหรือนักบำบัดสามารถช่วยให้คุณเข้าใจและจัดการกับความรู้สึกนี้ได้ ตัวอย่างเรื่องของเต้ยและเหมย ช่วยให้เห็นว่าวิธีจัดการความหึงทำได้อย่างไร เต้ยเป็นคนอัธยาศัยดี ทำงานที่ต้องพบลูกค้าและชอบเข้าสังคม ส่วนเหมยเป็นนักเขียนที่เก็บตัวและชอบความสงบ ช่วงแรกของความสัมพันธ์ เหมยรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่เต้ยไปพบลูกค้าหญิง จนบางครั้งทะเลาะกัน เหมยคิดว่าเขาจะเจอคนที่น่าสนใจกว่าเธอ และอาจทิ้งเธอไป เต้ยไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่ไว้ใจ จนวันหนึ่งทั้งคู่ตัดสินใจไปพบที่ปรึกษาคู่รัก พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเหมยมีความไม่มั่นคงในตัวเองและกลัวการถูกทิ้งมาจากการถูกแฟนเก่านอกใจ ขณะที่เต้ยไม่รู้วิธีให้ความมั่นใจ เพราะคิดว่าคำพูดหวานๆเป็นเรื่องไร้สาระ หลังจากนั้นเหมยเริ่มทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองภูมิใจ เช่น เขียนเรื่องสั้นและฝึกพูดความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ส่วนเต้ยก็พยายามให้เวลาคุณภาพกับเหมยเมื่อเขาว่าง และอธิบายกำหนดการของเขาอย่างชัดเจน ความหึงหวงลดลง และความสัมพันธ์ก็แน่นแฟ้นขึ้น ความหึงหวงเป็นอารมณ์ธรรมชาติ ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว การเข้าใจรากเหง้าและจัดการอย่างมีสติ จะช่วยให้ความหึงไม่กลายเป็นพิษ จำไว้ว่าความรักที่ดีต้องการความไว้วางใจ เมื่อคุณมั่นใจในตัวเอง และเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ คุณจะสามารถมองเห็นว่าความหึงเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงที่ต้องเชื่อเสมอไป ขอบคุณที่ฟังตอนนี้จนจบ หากคุณหรือคนรักกำลังต่อสู้กับความหึงหวง หวังว่าตอนนี้จะมอบเครื่องมือและกำลังใจในการจัดการและสร้างความเชื่อใจ พบกันใน EP ต่อไป เราจะพูดถึงความลับของการสื่อสารแบบ Non-Violence Communication เพื่อให้ความสัมพันธ์ทุกคู่สื่อสารกันอย่างอบอุ่นและเข้าใจยิ่งขึ้น